นี่คือ 3 เทคนิคที่ทำให้คุณสามารถมองเห็นศัตรูได้ง่ายในเกม PUBG Mobile ครับ เทคนิคที่1นะครับผมง่ายที่สุดครับคือการมองที่แผนที่ครับในเกม PUBG Mobile จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมา หากว่าศัตรูยิงหรือว่าศัตรูเดินใกล้ๆเรานะครับจะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนครับว่ายิงมาจากทิศทางไหนครับหลังจากเรารู้ทิศทางแล้วง่ายๆเลยครับก็แค่หันไปตามเสียงปืนหันไปตามเสียงสัญลักษณ์นั่นเองนะครับผมแค่นี้ครับเราก็จะมองเจอตัวศัตรูได้แบบง่ายดายนั่นเอง แต่ว่ามันจะมีบางทีที่ศัตรูแอบหลบอยู่เราต้องใช้ตาและก็ประสบการณ์ในการมองหาตำแหน่งของศัตรูด้วยนั่นเองนะครับต่อไปครับเป็นเทคนิคที่2ครับยังอยู่ในการมองสัญลักษณ์อยู่ครับแต่รอบนี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ที่อยู่ในแผนที่นะครับแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ในหน้าจอของเราครับถ้าเกิดว่าเราโดนยิงนะครับตัวเกม PUBG Mobile จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้เลยครับถ้าเกิดสัญลักษณ์หันไปทางใด แสดงว่าเราโดนยิงจากทางนั้นนั่นเองนะครับผมง่ายๆครับถ้าโดนยิงมาสังเกตสัญลักษณ์ครับเราก็จะมองเห็นตัวศัตรูได้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมต่อไปครับเป็นเทคนิคที่3ครับนั่นคือการพึ่งอุปกรณ์นั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือการที่เราต้องซื้อหูฟังที่ดีในการฟังเสียงตัวเกมนั่นเองครับหูฟังที่ควรจะเลือกใช้นะครับควรเป็นหูฟังที่สามารถแยกเสียงซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนและเป็นหูฟังที่สามารถฟังได้ดังเพราะว่าเกม
แต่ข้างๆมีนะ เอาแล้วเบอร์สองเดี๋ยว วัด
PUBG Mobile จะมีเสียงเล็กๆน้อยๆอย่างเสียงเท้าที่เราต้องฟังแบบละเอียดนั่นเองนะครับถ้าเกิดเรามีหูฟังที่ไม่สามารถแยกเสียงพวกนี้ได้มันอาจจะเป็นข้อเสียเปรียบครับที่ทำให้เราไม่สามารถรู้ตำแหน่งของศัตรูหรือว่าให้เราไม่รู้ทิศทางจากการยิงของศัตรูนั่นเองนะครับผมเทคนิคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมลองไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะเดี๋ยวเราไปดูฉากที่ผมยิงกันเพลินๆฆ่ากันมันจาก
เจ็บมากเจ็บมาก ล้มหนึ่ง เดี๋ยวตัวเดียว เอาเดี๋ยว อะไรอ่ะ มีกี่ตัว
stream สดกันดีกว่าครับผมไปดูกันเลยครับ ก็คือแบบว่า เฮ้ยนะคู่ก็ยินดีด้วยก็ยินดีด้วย
สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม
ก็ยินดีด้วยนะ เอาล่ะ
UC ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด
ยังไง
พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะมีโค้ดเฉย
อืมพี่
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะยังไงอ่ะ
แป๊บนึง
นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ไง
ต่อยมันต่อยมันเออ
ก้าวนะน้องชายสุดที่รักของผม
เป็นป้องสามเหลี่ยม โอเค <laughs> โอ้โห
เอาดุ้งดิดุ้งดิเจอเงี้ยดุ้งดิ รักนะเว้ย รักเหมือนกันนะเว้ยกูไปละกูไม่รักมึงไม่ต้องมารักกูไม่ต้องมารักกูโอ้โห เฮ้ยโอ้โหไอ้เชี่ย นี่ไงล่ะเอาไปซะคิดว่าเก๋าเหรอ
อ่ะหนูให้พี่ค่ะ
เพื่อนกูมากูบอกเลยว่าเพื่อนกูมาแล้วครั้งนี้ของจริงมึงโดนแน่ เพื่อนกูมาละมึงโดนเพื่อนกูเล่นแน่
ขบวนเขาแพ้ขบวนเขา
อืม
เขาซ้ายซ้าย
เห็นเห็น เนาะ
เออ ตัวข้างล่าง
ใช่เหรอ ตัวข้างล่างน็อกไปแล้ว
มีตัวข้างล่างอีกตัวหนึ่งอ๋อโอเค
เห็นละ
มันชุบเพื่อนอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย ตรงนู้นตัวนึง
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
มันตายไปตัวหนึ่งอ่ะ
น็อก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 ตรงนั้นอะ
เออนี่เวลายิงต้องยิงอย่างเงี้ย UMP อ่ะ
เออแพ้ขอโทษไงเมื่อกี้มันตื่นเต้นนะ
อยู่ตรงไหนอีกตัวหนึ่งอ๋ออยู่หน้ากูตัวหนึ่ง
หน้าพี่ แค่ยิงไม่โดนอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
โดนโดนไหม
มันโดนเลยตุน
เต็มหน้ากูเลย
มียาไหม
นี่ไงล่ะเพื่อนกูมาแล้วกูบอกแล้วเพื่อนกูมาแล้ว โอ้โห ทำไมผมเก่งจังวะเนี่ย ผมโคตรเก่งเลยวะ
หนูก็อยู่ของหนูเฉยๆโอ้โห
เฉยเฉย เจอฟอร์ดเรนเจอร์อยู่ด้านหน้าเห็นปะ
จริงนะจริงหนูนิ่งเลย ขอโทษ พี่อะเนาะพี่อะเนาะ พี่อะเนาะแพ้ยังไม่ถึง
ลงรถ ลงรถน็อก ลงรถน็อก
ตรงเคนตรงเคน
เหนื่อยไหมเหนื่อยต่อ โอ้ย กี่ตัว
ยิงเขาไม่โดนอ่ะอะไรวะตัวเดียวครับ เออพี่นี้พี่พูดอยู่บนนู่นเลย
เฮ้ย
ตัวขวายิงตายนะระวังด้วยตัวขวาตรงบ้านเล็กอะตัวนึง
เออ
ยิงหน่อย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 มันลกอยู่ยิงหน่อยมันลกอยู่
เรื่องของ
วอตไม่ตายเหรอนะ
แล้วตัวขวาตายแล้วเหรอคะพี่หนู
ตัวขวาตายแล้ว ทำไมไม่ตายเฉย
เจ็บมากอ่ะเจ็บมากเจ็บมากอ่ะหนูก็เจ็บตายเลย
อ๋อ
บนเขา
ขอแม่นๆขอแม่นๆขอแบบชุดเดียวล่วง ดูนี่ดูนี่ผมเล่นมาให้ดูตัวนี้ ไม่ขนามือเท่าไหร่ โอเคมันเก่งมันเก่งมันเก่งอยู่มันเก่งอยู่มันเก่งอยู่ เดี๋ยวมันใจได้ฝีมือมันดีมันดีได้มันดี
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
แน่จริงก็มาชาร์จอย่ามา ไม่ต้องมา โอ้ยแม่งเดินมาเดินมาเลย แม่งเดินมาเลยวะ หุ้ย เราเป็นแบบ single mode พี่บ้าเอ้ย ไปละ มัน4ตัวเลยนี่หว่านะ โอ้ยนัดเดียวตายตัวไกลอะ
เฮ้ย อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
I need medicine.
ครับ เบื่อจังชุดดำเปลี่ยนชุดขาวดีกว่า อ้าวเปลี่ยนได้ด้วย
Marked a location.
จุบ จุบ ปิ้ง ว้าว ว้าวโดนซะไอ้น้อง ตาย <laughs> มาขามหน่อย ขอแม่นๆได้ปะล่ะ เขาแบบยิงทีแล้วล่วงได้ปะล่ะเขาแบบชุดเดียวหายได้ปะล่ะเฮ้ยนี่มันไอเทมโหดขอบคุณครับ ดึงเจอแล้วหนึ่ง ดึง โอ้โหวง มีแต่ผมต้องเปิดน็อกใน3 2 1ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเก่งเกิน เล่นอย่างยากเลย มีทางเดียวอ่ะ คนเบอร์ 4ต้องไป แบบว่าเล่นตรงรถอ่ะ ผมจะแบบว่าคุมจากข้างบนให้ วิ่งเข้าไปนะแล้วก็เปะ สวยสุดๆ อยู่ขวาซ้ายเลยนะ
อุ้ยเฮีย ระเบิด
โอ้โหติดเนินชิบหาย ว้าวโคตรเจ็บ ว้าวโคตรตายจังหวะนี้แหละ ไม่เข้าตอนนี้ก็ไม่รู้จะเข้าตอนไหนแล้ว เย้ Winner chicken dinner
We're the best.
อย่าชูถ้วย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย ผมบอกตั้ง30เนี่ย Welcome to Eight Dominator สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ